สวัสดีครับ วันนี้เรา มาทานกาแฟกันนะครับ กาแฟตัวนี้คือ Drity Coffee นะครับ กาแฟเป็นเมนูกาแฟที่เสิร์ฟ แยกชั้นกันอย่างชัดค่อนข้างชัดเจนระหว่าง นมสดเย็นที่อยู่ด้านล่างของแก้วกับ ช็อตเอสเปรสโซ่หรือริส เทโต้นะครับ ก็คือการสกัดซอสเอสเปรสโซ่ที่เข้มข้นกว่าปกติไว้ด้านบน เราจึงเสิร์ฟไว้ในแก้วใสเท่านั้น เพื่อให้มองเห็นการแยกชั้น เป็นลวดลายนะครับ เป็นจุดขายของกาแฟชนิดนี้เลย แล้วรสชาติกาแฟก็เป็นกาแฟเย็นเหมือนกาแฟเย็นผสมกับกาแฟปกตินะครับ รสชาติกลมกล่อม แล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึง แต่ก็อร่อยครับ อันนี้ยืนยันว่าอร่อย ร้านกาแฟนี่อยู่ตรงคูบอนนะครับ ใกล้ๆกับแยก คูบอนตัดหทัยราษฎร์ ทางนู้นแล้วนะครับ ก็ชื่อร้านผมจำไม่ได้พอดีถ่ายมาแล้วหาชื่อร้านไม่เจอต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดสนใจก็สอบถาม มาได้ครับ เป็นวันหยุดธรรมดาแบบนี้วันหยุดปกตินะครับ ถ้าไม่ไปไหนก็หาที่ใกล้ๆ ร้านกาแฟที่เราคิดว่า รสชาติดีแล้วก็ราคาไม่แพงนัก แล้วก็สามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็ พักเป็นการพักผ่อนในตัว คือบางครั้งการเดินห้างอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวนะครับ ถึงแม้จะได้แอร์ได้ความเย็นแต่ก็ ไม่ไหวครับ มัน
ไม่น่ามีรอย
มันอึดอัดหายใจไม่ค่อยออก แล้วก็เดินข้างๆเมื่อย สู้นั่งร้านกาแฟดีกว่า กาแฟแก้วหนึ่งบางทีเรานั่งอยู่เป็นชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าลูกค้าเขาไม่เยอะเราก็อาศัยนั่ง แล้วก็ปกติร้านกาแฟสมัยนี้ก็จะมีพวกต้นไม้ดอกไม้ต่างๆนานานะครับ ให้เราได้ชื่นชม ให้เราได้ถ่ายรูป แล้วก็ให้เราได้ เก็บภาพต่างๆเหล่านี้ ไปไว้ใน YouTube ของเรานะครับ ซึ่งจริงๆนะที่ผมบอกนะครับว่าในเครื่องผมนี่แทบไม่มีรูปเหลือแล้ว ถ่ายมาผมก็ไปเก็บไว้ที่ YouTube หมด นะครับ ร้านไม่ใหญ่นะครับ ร้านค่อนข้างเล็กที่จอดรถต้องจอดด้านใน เพราะว่า บางครั้งก็จะมีเจ้าหน้าที่มาล็อกรถนะครับ ต้องจอดรถด้านใน ซึ่งค่อนข้างคับแคบ วันธรรมดาก็น่าจะสะดวก วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ ลองเข้าไปครับ มันไม่ไม่ มันก็น่าจะจอดได้ แล้วก็ อืม บางทีอาจจะจอดริมถนนได้ชั่วคราวนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า จะมาล็อกล้อกันเมื่อไหร่เวลาไหนนะครับนี่ น่าทานมากครับครัวซองเขาเข้มข้นนะครับ แล้วก็กาแฟนี้ ถือว่าถูกใจมาก ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงแต่นานๆเรามาทีแล้วก็ถือโอกาส ได้ดื่มกาแฟ แล้วก็หลบร้อน กันนะครับช่วงที่ผ่านมาสงกรานต์เราอากาศร้อนมากๆนะครับแต่วันนี้กรุงเทพฝนตกหนักครับแล้วตกทั่วค่อนข้างจะทั่วถึง ตกหนักตกนาน ครับก็หวังว่าจะบรรเทาความร้อนหรือว่าอาจจะเป็นไปได้ ว่า อาจจะมีเริ่มมีฝนเข้ามาบ้างแล้วซึ่งมันยังไม่ได้ช่วงของหน้ามรสุมที่จะเข้ามา แต่ก็มันก็ช่วยได้ในเรื่องของความร้อน ที่ลดลงนะครับแล้วก็ความสดชื่นความเขียวชอุ่มของต้นไม้ อ่าอย่างไร ที่อยู่ตาม ตามตามทางนะครับ ก็ ชมภาพก็คลิปนี้ก็ประมาณสี่นาทีกว่าๆนะครับพยายามถ่ายให้เห็น ร้านเล็กนิดเดียวครับพอดีด้านหน้าที่เป็นที่ชงกาแฟไม่ได้เข้าไปถ่าย ครับค่อนข้างเล็กมาก แล้วก็ สถานที่ก็โอเคครับ มีพัดลมให้ทุกคนทุกตัวมีพัดลมแบบ ไร้สายด้วยนะครับเอามาให้ ลูกค้าที่มานั่งจะได้ไม่ร้อนมาก ถ้าวันช่วงไหนอากาศดีๆเย็นๆมีลมนะผมว่าก็นั่งสบาย ไม่ร้อนมากนะครับ ขอบขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาเที่ยวชมสวัสดีครับ
Baby もっとぎゅっと強くずっと。